สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มาเลาะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เอ้า
สวัสดีครับครับ
เอาลูกชาย
ครับ
เอามาปีนี้ได้เป็นหยังนี่คือมาพบ พ่อพญาบ่หรือจังไหน
แม่น
พ่อพญายักษ์เตี่ย
แม่นบ่เป็นพ่อพญายักษ์
อายุเท่าไหร่
ปีนี้เหรอ23 ปีบริบูรณ์ครับ
23 เป็น พ่อพญาแล้ว
เนี่ย
ปาด คือสูงคักแท้
สู้ครับเพราะว่าตั้งใจแฮงในปีนี้เพิ่นได้รับมอบหมายหน้าที่มาแล้วผมก็ เฮ็ดตามหน้าที่ให้ดีที่สุดส่ำนั้นล่ะครับ
เอาผู้ใดแต่งหน้าให้
ทำเองหมดครับ
เอามาดูเอาคือ ปาด ปาดคือเท่ทวะ ปาด
พอจะลงฉากมาว่างหันก็เลยถอด
บ่
ถาขึ้นเตยลา
ได้เกี่ยวกับฝนเลย
แม่นบ่ได้เกี่ยวใส่ขนขึ้นไปนะ
เห็นอยู่เห็นเต้นตากฝนเลย
ครับ ใส่เต็มคือเอาสไตล์ตาลณัฐพลล่ะครับ
สิทาคือหยังสิทาเต้ยล่าบ่หรือยังไงมาเนี่ย
แม่นรอขึ้นเตยลาครับ
ปาดเอาสู้สู้สู้ตันโอ้สุดยอดปีนี้ปีที่สอง
ปีที่2ครับ
ปาดสู้สู้ปีนี้บ่ได้อยู่นำเด้อปีนี้
บ่เป็นหยัง
คิดฮอดที่เก่าแล้ว
คิดฮอดฮักพ่อคือเก่าครับ
ไปสู้ๆจ้า
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อาจารย์ณัฐพลนะครับ
นี่เป็นนางตันนะตะพล
เดี๋ยวว่างๆมีโอกาสผมสิมาเผาพ่อตุ้ยให้พี่น้องเบิ่ง
เฮ้ยนี่ อ้าว ไอ้ก้อง
ครับ
อีหยังเนี่ย
ของแม่พร
บอยอีหยัง
ขี้ตม
เลยพูดบังไฟเตี๋ย
แมนขี้ตม
เดินทางมาไหนเนี่ย มันนี่บ่
ใช่ครับวันนี้แต่วันนี้ซ้อม
เขา สอบยังไม่เศร้า
แมนซ้อม 11 โมงเอ้ย 12 โมงเที่ยง ซ้อมเดียวเด้ เพลงยังบ่ทันได้แต่ซ้อม
ปาด ลูกชายมารอเนี่ย
ลูกชายมานะ
ปวด โอ้ย บักลาบักลาคือว่าฝนมาเบิดขึ้นเนี่ย
อิหยังก็
บักลาคือฝนมาเบิดขึ้นเนี่ย
เฮามักชุ่มมักเย็นเนาะ บ่มีหยังไปเกิดอุปสรรคกับเฮาได้ดอก
ปั๊บ เออสุดยอดสุดยอดลูกไส้เนาะสุดยอดเลย ของแท้หลี ของแท้หลี เบิดขึ้น <laughs> โอ้ยพี่น้องตายตาย โอ้ย ทับเทียมเป็นอะไร
หนูอยากเต้ยลาแล้ว
ทำไมเป็นห่วงชุดเหรออยากไปซักชุดเหรอ
ใช่อะมันเปียกทุกชุดเลย
ได้เปิดช่องเปิดอย่างไรยังเนี่ย
ฮะ
เปิดช่องเปิดอย่างไรยัง
หมดแล้ว
มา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  โอ้ยพี่น้องลูกสาวข่อยอะ ข่อยไปทายมันแค่นั้นข่อยกับไปว่องสองข่อยเลยมันมาทายมันเลยโอ้ย ขึ้นได้ไหมเลย
นี่หนูมีผู้ติดตาม17 คน
ฮะ
มีผู้ติดตาม17 คน
พี่น้องครับ FC มาตัวอีกคน120,000 130,000กว่าฝากกดติดตามน้องทัพทีมหน่อย ทับทิมลำเพลิน Official 17 คนมานะ ถ้าฮอด1,000 คนภายใน3 มื้อเนี่ยทับทิมสิแลนออมเวที3 รอบนะพี่น้องนะ
สามรอบเลยดิ
เอารอบเดียว ฝากคนที่ตามเนี่ยนี่พี่น้อง ทับทิมลำเพลิน Official เนาะ บอกมาจากช่องบ่าวตุ้ยได้ไปกดติดตามให้พ่อแม่พี่น้อง ขอมาดิถึง500 คนก่อนเพื่อจะได้ผ่านเกณฑ์ผ่านอย่างน้อยเอาสู้ๆเนาะ
ได้หนูจะวิ่งสามรอบก็ได้
โอ้ยเอาหลายโพด เอารอบเดียวกับพ่อเดียว
รอบเดียวก็พอ
อันนี้เรารับบทอะไรเนี่ย
หนูเป็นยักษ์หนูออกกับพี่ต้น
บอก ปาด พี่น้องฝากคนที่ตามเนี่ยทับทิมมันบอกทับทิมลำเพลิน Official
ค่ะ
ตอนเนี้ย17 คน ขอสักเพราะว่าขอ1,000 คนมันจะผ่านเกณฑ์ หาก็เปิดได้จักมือแล้วเนี่ย
ฮะ
เปิดได้กี่วันละ
มาได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
คนก็ติดตามหน่อยแท้
หนูว่าท่านเดชที่อย่างหนูกับซ้อมหนูยังไม่ได้ถ่ายคลิปลงเยอะ
บอก ถ่ายอัพแล้วถ่ายลงนะ พี่น้องพิมพ์กันว่าทับทิม
มันมีอยู่สามคลิปหนูอัพลงอ่ะ
บ่ โอ้ยพี่น้อง
เออ
ใจตน เอาคือสวยนะ
หนูเป็นยักษ์
ใครแต่งหน้าให้เนี่ย
หน้าหนูแต่งเองแต่ว่าอันยากกันตันเขียนไหน
บอกเอาไอ้ตันเขียนได้เหรอ พี่น้องทับทิมลำเพลิน Official นะพี่น้องเด้อฝากคนติดตามนั่งเนี่ย พี่ตะลุตัวพี่น้องไอ้ผ่านเกณฑ์1,000 คนน่ะ
เอาเมื่อย
ถ้าอยู่น้ำวงหนึ่งนะดันแค่เดียวบ่ยากเด้
เจ้าไม่ไปอยู่กับวงหนึ่งเหรอ
เดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอยเดี๋ยวซอย
แล้วไปออกกับวงสองเหรอ
ใช่เพราะว่าปีนี้เขาไปคุมวงสองไปช่วยวงสองก่อน จะเตรียม
ฝากติดตามด้วยนะคะ เร็วๆ
โอ้ยเงินหลายนะสู เอาสู้ๆนะ
พี่ฝนจะ
สู้ๆสู้ๆ
พี่ฝนจะหยุดแล้วหรือเปล่า
บ่ต้องให้เว้านั่นคนที่ตามหลายดอก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยใจตนเอาสู้ๆนี่พี่น้อง เอา คนบ่เนี่ย
ชี้ไก่แห้งน้ำท่วมโคนผีบ่มีหม่องอยู่
<laughs> โอ้ยเอาซ่อนผู้มัน เดี๋ยว
เอาไปนั่งหยิบมาไล่เห็นมันก็แบบมาไล่
โอ้ยตายตายตาย
ใช่เป็นอย่างเรื่องมาหัน
เว้ยหมานบ่นี่หมานกับเขาบ่
บ่อยได้พอได้กิน
<laughs> นี่ครับพี่น้อง
ผ้าหาพัก
มีแรงใจให้ได้พี่น้องเด้อ
พอได้อยากได้กินขอบคุณเอฟซีบ้านหักวรไส้น้ำเด้อ
โอ้มันเพิ่นไหนพ่อได้พ้นได้แก้วเตี่ย
เออพอได้ปุ่นได้เจียวเลี้ยจากลูกจากเต้าแล้วกับแม่มัน
เออ
เออ
คือจังไหนคือฝนมาเบิดขึ้น
โอ้ยจังหวะ เอาพี่น้องทางค่อยติดตามเบิ่ง
เนาะ
ไม่ เวลาช่วงออกงานเฮาบัดเนี่ย
สู้ๆนะสู้นะ แต่ท่านนี่ก็จะ
ไปเนี่ยแล้วบ่มีผู้หาเลี้ยงเด้
เออแม่นแล้ว โอ้ยตายพี่น้องเอาแม่นความหลัง ไอ้ยก
สวัสดีค่ะ
เอ็งทำไมไม่ดันช่วยพี่เขาหน่อย
อะไรนะ
เปิดอาทิตย์กว่าคนติดตาม17คนเองดันช่วยหน่อย
ฝากติดตามช่องชื่ออะไร
ทับทิมลำเพลิน
ฝาก
เศร้าไทยเลยล่ะไทยคนสวยล่ะ มาแต่คือสวยนะลูกสาวเอาลูกสาวใครคือสวยนะ
ก็ได้เป็นโรคเนี่ยหน่อยนี่ล่ะ
เป็นยังไงบ้างหยก
สบายดีค่ะ
ไอ้แต้มล่ะ
สบายดีค่ะ
ตากฝนมันขึ้นมาเนี่ย
ฮะ
สุดเปียกวะเนี่ย
เปียกสิคะ
เปียกมาสุด
ถามไอ้แต้มหนูตีลังกาลงมาแต่สั่นเพิ่ง
คือว่า
ที่นี้เข้านู่นนี่
อ้าวเด็กหน่อยสุดดิ
เจ็บโตมือเปิดโลก
โอ้ยไปตันลูตนที่ขึ้นไปเตยล่าป่ะเนี่ย
แมนค่ะแมนค่ะชุดปีนี้สวยไหม
สวยมากไอ้แต้มสวยมาก นางเอกได้เลยเนี่ย บอกคู่นะไปฟ้อนเสือไปใส่ชุดเพชรนะ
เจ๊บากแล้ว นี่เด็กสุดเพชร
ยกพ่อบอกไม่ได้บอกก็พ่อให้ยืนเบ้า
พ่อเนี่ยอย่าหันกล้องสูง
คิดฮอดลูกเนี่ยโอ้ยคิดฮอดเนี่ย
เห็นไหมพ่อตุ้ยไม่มาถ่ายคลิปไม่มาถ่ายอะไรเราเลย
คิดถึงเด็กๆเลย ไอ้แต่มันสวยจริงว่ะ แต่ไม่แต่งหน้าให้
แต่งเองค่ะ
ลูกเมียน้อย
เกลียดแล้ว
มาเอาสวยเนี่ย บอกคู่บอกคู่มาชวนไปใส่ชุดเพชร
เสียดายเด้
คิดฮอดที่เราเด้อเดี๋ยวมีอย่างที่ทางหาดอกเสื้อได้ขนมนมด้วยค่าขนม
หักอยู่พ่อมาโหลลูก บอกอันเอมมี่เย็บรถให้พ่อแน่แต่ละมือ โหลลูกอยู่กับเอมมี่บ่บอกเอมมี่เย็บรถแน่
อย่ามาแกล้งพ่อ คิดฮอดแต่เดี๋ยวลูกสาวเหลือสำนีพี่น้องเฮ้ยแกล้งเพิ่น
ไอ้บอกอย่างนี้ปลาลูกอย่างนี้ปลาเต่าเนาะ
เพิ่นสร้างให้เป็นแม่ไฟสิอยากเนาะแต่มันสวยจริงนะเนี่ย
สวยสวยขึ้นเยอะเลยเพราะว่าแก่แล้วไง
โอ้ย เอาสู้ๆได้ไหมสู้ๆเอ็งได้เปิดช่องไหมเนี่ย
ยังเลยพ่อยังไม่มีเวลาซ้อมหนักมากเลย
เอาคือว่าเปิดช่องไหม
ซ้อมหนักมากเลยตอนเนี้ย
เอาสู้ๆถ้ามีโอกาสเปิด
เปิดมีโอกาสจะเปิด
แต่มันสวยจริงนะเนี่ย เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สักนิดสู้ๆได้หลายเด้อหักแพงกันเก่าแหละ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าดีกว่าไม่เบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ฝากดูแลฝากกดติดตามหงหยก ทับทิมเนาะอันนี้แต้มเดี๋ยวเร็วนี้เดี๋ยวเปิดช่องครับ โอ้มาทีนักเอกเรื่องนี้สวยจริง นี่พี่น้องลูกสาวเจ้าของงามที่พี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพอไหม เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะนี่ อย่าลืมพี่น้องมื้อนี้พวกผมมาวงสองเดินทางขึ้นกรุงเทพแล้วพี่น้องอย่าลืมให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเราเจอกันที่นวนครนะพี่น้องเนาะวันที่6 27บางแค28ตลาดรวยทรัพย์29ระยองพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ